การต่อตัวต้านทานแบบขนาน
ต่อไปนะครับ การต่อตัวต้านทานแบบขนาน การต่อตัวต้านทานแบบขนานเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของการที่เอาหัวต่อหัวหางต่อหางนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือ ถ้าหัวเป็นจุดเดียวกันนะครับ หรือว่าเชื่อมกันเนี่ยและหางเป็นจุดเดียวกันนะครับ เราจะเรียกการต่อแบบนี้ว่าการต่อแบบขนานนะครับ จะต่างจากแบบอนุกรมตรงที่อนุกรมจะเป็นหัวต่อหาง อันนี้จะเป็นหัวต่อหัวนะครับผม ความต้านทานรวมของการต่อแบบขนานเนี่ยจะได้เป็นสูตร หนึ่ง ส่วน R รวมนะครับ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง บวกกับ หนึ่ง ส่วน อาร์ สาม บวกกันไปเรื่อยๆ จนถึง อาร์ เอ็น นะครับผม เรามาลองทำโจทย์ดูว่าทำได้กันไหมนะครับ ตัวอย่างการต่อแบบขนานใช้ลักษณะเดิมเลยนะครับ สมมติว่ามีตัวต้านทาน สาม ตัว มีความต้านทานนะครับ หนึ่ง โอห์ม หนึ่ง โอห์ม หนึ่ง โอห์ม การต่อรู้ได้ไงว่าเป็นการต่อแบบขนานให้เราสังเกตหัวมันนะครับ ถ้าหัวเชื่อมกับหัว หางเชื่อมกับหาง แสดงว่าเป็นการต่อแบบขนานนะครับ สูตรการต่อแบบขนานคือ หนึ่ง ส่วน R รวมจะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สาม ในข้อนี้มี R ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ บวกกัน สาม ครั้งนะครับผม แทนค่าลงไปครับ ความต้านทานแต่ละตัวเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง โอห์ม ถูกไหมครับ หนึ่ง ส่วน R รวมนะครับ จะเท่ากับเศษส่วนบวกกันต้องฐานเท่ากันนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แสดงว่าเป็น สาม ส่วนหนึ่ง หนึ่ง ส่วน R รวมเท่ากับ สาม ส่วนหนึ่งนะครับ แสดงว่า R รวมอย่างเดียวนะครับ กลับเศษเป็นส่วนนะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วนสาม โอห์มนั่นเองครับ ความหมายก็คือถ้าสมมติว่าเอาวงจรเนี้ยนะครับไปใช้งานจริงๆเนี่ยความต้านทานรวมของวงจรเนี้ยจะเท่ากับ หนึ่ง ส่วนสาม โอห์ม ข้อสังเกตนะครับ การต่อแบบขนานเนี่ยจะทำให้ความต้านทานรวมน้อยลง ต่างจากการต่อแบบอนุกรมนะครับ อนุกรมเนี่ยความต้านทานรวมจะมากขึ้น แต่ขนานความต้านทานรวมเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับผม ไปดูสมบัติการต่อแบบขนานนะครับ การต่อแบบขนานเนี่ยจะกลับกับแบบอนุกรมเลยนะครับ อนุกรมเนี่ยคือ I เท่า V รวมกันใช่ไหมครับ แต่การต่อแบบขนานเนี่ยจะกลายเป็น V เท่า I รวมกันนะครับ มาดูการต่อแบบขนานกัน สมมุติว่าวงจรขนานเนี่ยไปต่อกับแบตเตอรี่ลูกหนึ่ง ความต่างศักย์รวมนะครับ จะเท่ากับความต่างศักย์ของตัวต้านทานแต่ละตัวเลยครับ V รวมนะครับจะเท่ากับ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ไปเรื่อยๆจนถึง วี เอ็น นะครับ หมายความว่าความต่างศักย์รวมเนี่ยกับความต่างศักย์ของตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยจะต้องเท่ากันเป๊ะๆนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ สมบัติการต่อแบบขนานนะครับของกระแสไฟฟ้านะครับผม สมมุติว่าวงจรขนานเนี้ยไปต่อกับแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะครับ เมื่อเราเอาวงจรขนานนะครับไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ กระแสที่แบตเตอรี่จ่ายออกมานะครับ มันจะแยกกันไปครับ ก็คือมันจะแบ่งกระแสออกไปนั่นเองนะครับ แสดงว่าการต่อแบบขนานเนี่ย I รวมนะครับจะเท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง ไอ เอ็น นะครับ ถ้ามีตัวต้านทานหลายตัวก็แบ่งกระแสไปเท่านั้นนะครับ จากตัวอย่างเนี่ยมีตัวต้านทานทั้งหมด สาม ตัวถูกไหมครับ แสดงว่ากระแสเนี่ยแบ่งออกไป สาม ทางนะครับ แบ่งไปให้ตัวต้านทานตัวที่หนึ่ง แบ่งไปให้ตัวต้านทานตัวที่สอง แบ่งไปให้ตัวต้านทานตัวที่สามนะครับ แต่กระแสที่แบ่งออกไปทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยยังจะต้องเท่ากับกระแสรวมอยู่ดีนะครับผม แต่คำถามนะครับ ถามว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการหากระแสของตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยหายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในบทต่อไปนะครับ ของเรื่องของกฎของโอห์มเนี่ยว่ามันหายังไงนะครับ ตัวต้านทานแต่ละตัวกระแสของตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับ หายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องไหนที่อยากเพิ่มเติมนะครับ อยากได้เนื้อหาที่เพิ่มเติม หรือว่ามีข้อคอมเมนต์ยังไงเนี่ย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ๆทีมงานจะอ่านคอมเมนต์เลย แล้วก็เอาไปปรับแก้ไขให้ดีขึ้นต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ติวน้องได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย